วันนี้ถือฤกษ์งามยามดีมาไหว้พระที่วัดเสาธงทองที่ปากเกร็ดนะฮะ ที่ข้ามเรือมาฝั่งนะ ที่เกาะเกร็ดเพื่อมาเสริมดวงเสริมมูนะฮะ ข้าพเจ้าขอตั้งจิตอธิษฐานขอบารมีองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า หลวงพ่อองค์หลวงพ่อธงทองศักดิ์สิทธิ์ พระพุทธชินราชเทวดาประจำวันเกิดของข้าพเจ้า จงมาบังเกิดสิ่งที่เป็นกุศลขอให้ข้าพเจ้าเจริญรุ่งเรืองมีโชคลาภเงินทอง ทรัพย์สินมหาศาล ก็ให้ได้มีตามใจปรารถนา ไม่รู้จักหมดจักสิ้นเป็นผู้มีความบริสุทธิ์ทางกาย วาจา ใจ ขอให้พ่อข้าขอให้ข้าพเจ้าพบความดีไม่มีความทุกข์ มหัศจรรย์เหนือมนุษย์ทั้งปวง ทันใจ เงินทันใจแสนล้าน อภิมหาเศรษฐีแสนสุข เพชรธนกังติปิสัมลาโภ อาคัจฉาหิบารมีแห่งหลวงพ่อธงทองศักดิ์สิทธิ์ เปิดบารมี เปิดคำอธิษฐานจิตขอพรของข้าพเจ้าจงสำเร็จสมหวังสมปรารถนาทุกประการเทอญ พระพุทธกิตติอนันตนครานาถศาสดา หลวงพ่อพระเงิน หลวงพ่อพระทอง นะมาโหนะมาโตหัง พระพุทธกิตติอนันตอนันตนาคนาถศาสดาทันใจ เงินทันใจแสนล้าน อภิมหาเศรษฐีแสนสุข เพชรกะนัง ติปิสัมลาโภ อคัจฉาหิ บารมีแห่งองค์พระพุทธกิตติอนันตนาคนาถศาสดา เปิดบุญเปิดบารมี เปิดคำอธิษฐานจิตขอพร ของข้าพเจ้าจงสำเร็จสมหวังสมปรารถนาทุกประการเทอญ